บทที่ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสมาภินิมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตาโครสะเสนามารัง ทานาทิธรรมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมวิตาสัพพรติงโครัมปนาละวกามัคขามรถายาคังขันติทันตาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวรังอติมตาภูตังทาวกิจกะมัสดีวะสุธารุนันตังเมตตัมวุเสกาวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขะขามติหัตถสทารุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุลิมละวันตังอิทิปิสังขะตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ กัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคัพพินียาจิจายะทุตถวจนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตะมนังอติอนภูตังปัญญาปทีปะชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิภูทังมหิทธิงปุเตนะเทระพุชเคนะตมาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวันตุภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตทั้งพรหมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถายโยวาจโนทเนเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธนิจุปัทวานิโมคังสุขังอธิคาเมยะนโรสปัญโย มหากริโกนาโทหิตายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลาชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตวโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันดัตเทปทักขิเนภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเต